สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการป้าแม้งอีสานบ้านนานะคะ ก็เช่นเคยค่ะวันนี้ก็ตัดผักส่งลูกค้าเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ก็ตัดได้แล้วนะคะ ใบแมงรักนะคะ ตัดไปได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปตัดต่ออีกนะคะ ยังมีกะเพราโหระพาแล้วก็ผักอย่างอื่นอีกนะคะ เดี๋ยวป้าไปตัด ผักกัน เดี๋ยวไปตัดผักกันนะคะ นี่โหระพาก็พอดีตัดแล้วค่ะเนี่ยก็พอดีตัดแล้วนะคะโหระพา ก็ จะตัดโหระพาด้วยนะคะ ตัดโหระพานะคะ พอดีตัดแล้วนะคะ แล้วก็ กะเพราค่ะกะเพรานะคะกะเพราก็พอดีตัดแล้วเดี๋ยวป้าแม้งก็จะ ตัดไปส่งลูกค้านะคะ วันนี้นะป้าแม้งน่าจะไปส่งเองนะคะ โอเคนะคะ ผักวันนี้นะคะป้าตัดวันนี้เดี๋ยวป้าแม้งตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วป้าแม้งก็จะไปส่งเองนะคะ ไปส่งเองวันนี้ <laughs> ไม่มีใครมารับส่งให้นะคะ วันนี้นะคะป้าแม้งก็จะ ตัดนะคะ ตัดแล้วก็จะไปส่งเองวันนี้ค่ะวันนี้ นะคะ แล้วยังไงก็ ป้าแม้งฝาก เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ตอนที่ป้าแม้งไลฟ์สดนะคะ หวังว่าวันนี้จะไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะ เมื่อวานนี้ฝนก็ตกฟ้าร้องนะคะ ไฟดับด้วยนะคะ แล้วอีกทั้ง ตอนเย็นนะคะป้าแม้งก็ไม่ได้อยู่บ้านป้าแม้งก็ไปธุระค่ะ ก็หวังว่าวันนี้นะคะ จะไม่มีอุปสรรคอะไรมากมายนะคะ ก็ขอกำลังใจให้กับป้าแม้งด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้าแม้งก็จะตัดผักแล้วก็ไปส่งค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวป้าต้องเอาผักไปส่งก่อนนะคะ ทุกคนนะคะเนี่ย ผักป้านะคะป้าต้องเอาผักไปส่งลูกค้าก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันไลฟ์สดค่ะป้าแม้งก็ขอฝาก มาให้กำลังใจกับป้าแม้งเยอะๆหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เจอกันในไลฟ์สดนะคะ ขอกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวป้าเอาผักไปส่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ